ฮัลโหลสวัสดีครับผมเทปเองนะฮะวันนี้เนี่ยเรากลับมากับ map AUR กันอีกแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย map มันก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอัพมาเนี่ยเพิ่มมาแค่ตัวละครเดียวนะฮะเป็นซันจิเนาะตัวนี้ราคา สี่หมื่น บาทนะครับก็ไม่ได้แพงมากนะมีโค้ดใหม่มาด้วยนะก็คือโค้ดอัปเดตหนึ่งเอาไปใส่กันได้นะครับแล้วก็ในอัปเดตนี้เนี่ยมีสองตัวที่โดนปรับมาใหม่ด้วยนะก็จะเป็นยูตากับโกโจนะฮะโกโจเนี่ยโดน buff มานะส่วนยูตาเนี่ยโดน nerf นะซึ่งเป็น nerf ที่หนักพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยว buff nerf ผมค่อยมาพูดอีกทีแล้วกันนะเรามาดูซันจิก่อนดีกว่านะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะจะเป็นการเตะรัวๆนะครับ เตะวันนี้แล้วก็ knockback นะฮะ damage ค่อนข้างที่จะขี้หมานะฮะเบามากนะครับผมไอ้เหี้ยคือมันฮิตละ ศูนย์จุดห้า เตะแค่สิบหกฮิตเองนะครับไม่ติด burn ด้วยนะฮะอ่ะท่าสองนะครับผม จะเป็นการพุ่งเข้าไปเตะคู่ต่อสู้อย่างนี้นะครับ damage สิบห้านะฮะ ต่อมา skill ที่สาม จะเป็นการเตะคู่ต่อสู้อ่า knockback ขึ้นไปข้างบนนะครับ damage เจ็ดจุดห้า ติด burn ประมาณสาม hit นะฮะ hit ติด burn เนี่ย damage แค่หนึ่งเองนะครับต่อมา skill ที่สี่นะครับ จะเป็นการหมุนตัวใส่คู่ต่อสู้นะฮะ มันก็คือการหมุนนั่นแหละฮะต่อมาเป็น Awake นะครับ ซึ่งจริงๆ Awake มันก็ไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรกับร่างแรกหรอกแต่ว่ามันมี buff speed นะในร่าง Awake อ่ะ skill ที่หนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะแค่ damage แรงขึ้นมานิดนึงนะครับผมคือมันเป็นท่าที่เบามากเลยไอ้เหี้ยดูดิเออแต่ว่า skill ที่สองนะครับ จะเป็นการหมุนตัวเตะลงมากับพื้นอย่างนี้นะฮะ damage ยี่สิบห้า down slam นะครับท่านี้ต่อมา skill ที่สามนะครับ จะเป็นการเตะคู่ต่อสู้ขึ้นไปข้างบนอากาศแบบตะกี้เลยนะฮะ damage สิบห้าเนาะท่านี้ส่วนท่าสี่จะเป็นแอนิเมชันนะเป็นท่าใหญ่เนาะ
おえ面かきやがれ。
ใช้แล้วเกียรหายเลยนะฮะส่วน skill บล็อกได้กับบล็อกไม่ได้นะฮะผมบอกแค่ว่าท่าบล็อกแตกแล้วกันเนาะในร่างแรกเนี่ยบล็อกแตกอยู่สองท่านะก็คือสามกับสี่นะครับ นี่ส่วนที่เหลือบล็อกได้นะฮะส่วน Awake Awake เนี่ยบล็อกแตกสามท่านะก็คือสอง แล้วก็สามนะครับ แล้วก็สี่ ต่อมาจะเป็น nerf ของยูตานะฮะยูตา nerf เนี่ยมันโดนปรับมาแค่สองท่านะก็คือ back flash กับ skill สามนะฮะอ่ะ back flash เนี่ยจากที่มัน bypass guard ตอนนี้มันทำให้การ์ดแตกแล้วนะครับผม เออปกติมันจะ bypass guard เนาะแต่ตอนนี้กลายเป็นการ์ดแตกแทนแล้วนะฮะ แล้วก็ skill สามเนี่ยจากแต่ก่อนที่มันดึงไปต่อ combo ตรงกำแพงได้ตอนนี้ก็ทำไม่ได้แล้วนะครับไอ้เหี้ย ซึ่งท่าเหี้ยเนี่ย nerf มาหนักมากแล้วเนี่ยแม่งต่อ combo ไม่ได้แล้วนะครับการที่มึงอยากจะต่อ combo ได้เนี่ย คือถ้าอยากจะต่อ combo ได้ท่าสามจริงเราต้องกด skill สองเข้าไปอัดอีกรอบหนึ่งนะมันถึงจะต่อ combo ได้อะคือมันไปปรับให้ skill back flash เนี่ยต่อ combo ได้แทนนะครับ เนี่ย Black Flash มันต่อ combo ได้แทน skill สามนะฮะ ซึ่งเป็นเหี้ยอะไรที่ยากมากนะ การที่มึงจะดึงเข้ามากำแพงแล้วมาอัด combo อย่างนี้เนี่ย ส่วนโกโจนะฮะ โกโจเนี่ยมันโดน buff มาของร่างโหมดนะครับ ซึ่ง skill ที่ buff เนี่ยมีอยู่แค่ skill เดียวเลยนะนั่นก็คือกางอาณาเขตนะครับ อืม อย่างแรกเลยที่มันบอกมาคือตอนกางอาณาเขตเกรดมึงจะไม่ลดแต่ทำไมมันถึงยังลดอยู่วะไอสัตว์ และอย่างที่สองเลยคือเวลาเรากางอาณาเขตเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครทุกคนที่อยู่ในอาณาเขตของเราจะไฮไลท์เป็นสีขาวนะฮะอารมณ์เหมือนเนตรสีขาวเลยนะครับ ส่วน buff อย่างสุดท้ายนะก็คือเวลาเรากางอาณาเขตเนี่ยระยะ slow มันจะเพิ่มขึ้นนะครับคือจะวิ่งหนีโกโจยากขึ้นอะตอนกางอาณาเขตนะครับประมาณนั้นนะฮะมัน buff มาแค่ skill สาม skill เดียวนะครับก็มีแค่นี้นะคลิปนี้ตอนแรกกะว่าจะเอาซันจิไปลง rank ด้วยแต่ไม่มีอารมณ์เล่นแล้วนะฮะแถวบ้านเขาจัดงานบุญนะเสียงมันค่อนข้างที่จะดังนะไม่รู้เสียงมันเข้าไมค์หรือเปล่านะครับถ้าเข้าก็เออมานั่งฟังเทศด้วยกันนะไอ้สัสเอาว่าไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ bye